รวม MG รุ่นใหม่เลขไมล์หลักหมื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น MG5 หรือ ZS วันนี้เราจัดมาให้ดู 4 คันชอบคันไหนเลือกได้เลย กับคันแรกค่ะเป็น MG ZS นะคะ ปี 2023 ค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทค่ะ คันต่อไปนะคะคันนี้นะคะเป็น MG ZS เหมือนกันนะราคาอยู่ที่ 499,000 บาท ปี 2021 ค่ะทุกคนค่ะ อีกคันหนึ่งตัวนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะคะ มีซันรูฟให้ด้วยและราคาเริ่มต้น 389,000 บาท ปี 2022 ค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็คือสวยมากพร้อมกับซันรูฟและคันสุดท้ายคันนี้นะคะ ปี 22 เหมือนกันนะคะ 49,000 บาททุกคนค่ะ และทุกคันค่ะ รับรถเพียงแค่ 1,900 บาทฟรีทุกค่าดำเนินการ ค่าจัดค่าโอนค่าภาษีพรบซื้อสดไม่บวกแวตเพิ่มรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 กิโลค่ะ มั่นใจได้เลยว่าประเสริฐผลยูสคาร์ขายมามากกว่า 30,000 คัน และขายมามากกว่า 20 กว่าปี มีสาขามากกว่า 20 สาขาทั่วประเทศ รถมือ 2 ต้องประเสริฐผลยูสคาร์